ผู้กองขอท่าหาเสียงเมื่อกี้หน่อยได้ไหมฮะ42
อ๋อเมื่อกี้คิดเอาเองเป็นมุก เป็นมุกแต่จริงๆแล้วอาจจะเปลี่ยนนะแม่ผม
เอาท่านี้
เรากล้าทำ
<laughs>
จะไปแปลงร่าง
ทำมากกว่าพืชใช่ไหมครับท่านผู้กอง
เราทำมากกว่าพูดเอ้ยไม่ใช่ทำมากกว่าพูด ไหว้พระสวดมนต์
อ่า
นะครับเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เลื่อมใสในพุทธศาสนา
ครับ
เลื่อมใสในสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เบอร์ 42ผมว่าเป็นเลขมงคลสำหรับผม
อืม
นะครับแล้วก็ คืออะไรนี่ตอนแรกตั้งใจมาวันนี้เนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องกับเลข4นะครับก็พอได้เลข2ตามหลังนี่เป็นเลขเสริมกำลังผมตามหลักโหราศาสตร์
ครับ
ก็42สู้
42นโยบาย4นโยบายหลักคือ
ครับ คือมันตรงมากเลยถามขอบคุณมากนะครับในเรื่องของกล้าเปลี่ยนฐานรากภาคการเกษตรกล้าเปลี่ยนฐานรากกล้าเปลี่ยนแปลงในภาคการศึกษา กล้าเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสวัสดิการสังคมกลุ่มเปราะบาง กล้าดูแลที่จะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เกิดประโยชน์กล้าลงทุนกับคนฐานราก กล้าสุดท้ายคือกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงภาคการท่องเที่ยวซึ่งเป็นอุตสาหกรรมหลักภาคการกีฬา นะครับซึ่งเราจะนำเมืองรองให้เป็นเมืองหลักให้ได้นะครับถ้า ไม่ใช่ว่าพูดลมๆแรงๆแล้วไม่ทำผมทำที่พะเยาบ้านผมไปดูได้เลยครับ GDP ภาคการท่องเที่ยวแบบมกราจนถึงธันวาเนี่ย น่าจะติดลบ1หรือ2นะครับแต่พะเยาบ้านผมบวก11
โอ้โหแสดงว่าพะเยานี้ก็คือ
ครับ ตั้งแต่วันนี้ไปดูได้นะครับที่พะเยา นะครับคึกคักขนาดไหน
ครับ
นะครับ
ตั้งเป้า
เราไม่ใช่ว่าพูดแต่มาขายฝันแล้วไม่ทำอะไรเกิดประโยชน์ไม่ทำเป็นรูปธรรมการที่เรากล้าเนี่ยนะครับเราเรียนรู้จากภาคสนาม เอามาเป็นโจทย์เป็นปัญหาเพื่อตั้งงบประมาณในการแก้ไขปัญหาอันนี้คือสิ่งที่เราทำเราไม่ชอบที่ประชุมในห้องแอร์แล้วก็ไม่ทำอะไรเลย พอคิดนโยบายดีๆขายฝันเสร็จแล้วถึงเวลาทำไม่ได้พี่น้องประชาชน ไม่ได้เลย คนไทยเดี๋ยวนี้ฉลาด นะครับ
ใจ
ไม่ใช่ว่าคนไทยไม่ฉลาดมาแต่ก่อนฉลาดอยู่แล้วแต่ว่าการเข้าถึงข้อมูลเดี๋ยวนี้เข้าถึงไว
ผู้กองขอท่าหาเสียงเมื่อกี้หน่อยได้ไหมฮะ42
อ๋อเมื่อกี้คิดเอาเองเป็นมุก เป็นมุกแต่จริงๆแล้วอาจจะเปลี่ยนนะแม่ผม
เอาท่านี้
เรากล้าทำ
<laughs>
จะไปแปลงร่าง
ทำมากกว่าพืชใช่ไหมครับท่านผู้กอง
เราทำมากกว่าพูดเอ้ยไม่ใช่ทำมากกว่าพูด เป็นมุกเป็นมุก
ขอบคุณครับ
สู้ไหมกล้าทำ กล้าทำ กล้าทำทำมากกว่าพูดกล้าทำทำมากกว่าพูดเบอร์อะไร42เบอร์อะไร42โอเค